สวัสดีครับผมมื้อนี้พากัน
ผู้บริหารองค์กร
มาหยังก่อนครับแปลอักษรบ่แปลอักษรครับแปลอักษร
ศึกษา สมาคมเทศบาลจังหวัดกาฬสินธุ์สันนิบาตเทศบาลจังหวัดกาฬสินธุ์และชมรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับซึ่งกำลัง
ของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ กำลังรวมพลอยู่ครับของเบิด จังหวัดเลยครับพวกนักเรียนนักศึกษาข้าราชการ
มวลชน อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งจังหวัดนอกจากนั้นในพื้นที่
ประชาชนทั่วไปครับ รอ นั่งถ่าย
ของอำเภอรอบๆก็จะเป็นในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่
ครับ
ทั้ง 71 แห่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราก็อำนวยความสะดวกให้กับมวลชนในพื้นที่ในการเดินทางเข้ามาร่วม
มาขณะนี้เวลาใกล้สิพอ ไปรวมพลประมาณ 5:30ครับผม 5 โมงแลงครับ
ก็ฝากพื้นที่ด้วยเป็นไว้
กำลังนั่งรออยู่ครับ
รับประทาน
เวลา
ในเรื่องของกับท่านผู้นำพี่น้องชาวมาร่วมในพิธีการ
รวม เรียน สารกลางอ๋อเพื่อนมา
ใน ที่ควร
ไว้เพื่อน
ครับ
ครับมาเลยละครับ
ซึ่งก็
ครับผม
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็กำลัง
ถวายความจงรักภักดีครับในหลวง
ครับ
รักษาการแทน
รัชกาลที่ 9 เขาเนี่ยนะครับ
ครับผม
ท่าน
ได้การให้เขาเนาะ
ได้อ่านครับว่า
หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับท่านผอ.พิทยาบุญตองนะครับก็เป็นพนักงานทีเดียวนะครับ
เวลาเพื่อพ่อหลวงเฮาครับ ครับผมครับผม
ลงยูทูบเลยนะครับ
<laughs>
ไปทั่วโลก วันนี้แฟน
เข้าแถวบริเวณด้านหน้าเต็นท์ของ
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ทำการแจกเทียนกับพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ในขณะนี้ครับ ตอนนี้น้องๆของทาง นักศึกษาของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับกำลังเข้าพื้นที่นะครับซึ่งเราจะเห็นเราอยู่กันตรงนี้ในแนวระนาบเนี่ยจะมองไม่เห็นหรอกนะครับว่าจะเป็นรูปอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเราจะมีการจับภาพจากโดรนนะครับมุมสูงนะครับจะมีการ
ประมาณหมื่นกว่าคนครับผมมาร่วมงานมื้อนี้
บันทึกภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับในขณะนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะทำการบันทึกภาพซึ่งตอนนี้ผู้รับผิดชอบในเรื่องของโดรนบันทึกภาพก็ได้
ร่วมด้วยของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
กำลังทดสอบในเรื่องของ
สู้นี่สิลอย
กล้องนะครับอยู่ในขณะนี้อยู่บริเวณ
นี่ครับ นี่ครับเพื่อนเลิฟครับผม
ด้านหน้า
นายช่าง
พระบรมรูปอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ พี่น้องอบททุกท่านที่มาถึงแล้วนะครับ เข้าแถวตอนเรียงสองไว้เลยครับ มาแถวหน้ากระดานตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเรียงสองเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปตามจุดตัวหนังสือนะครับ เราไม่ไปอตาม สารกลางไม่อตามพระบรมรูปครับ เข้าแถวตอนเรียงสองเลยครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าจุด
ครับ
นะครับ พอเข้าจุดแล้ว
นี่ จุดเทียนพร้อมครับ
งานเราก็จะง่ายเดินไปด้วยกันนะครับ
ที่นั่งก็เป็นนักเรียนครับนักเรียนนักศึกษาครับ
ผู้ที่นำแต่ละ อบตมานะครับ ขอความกรุณาท่านจัดลูกทีมแต่ละอบตเทศบาลนะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
แถวตอนเรียงสองเดี๋ยวเราพาเข้าจุดนะครับ
ครับเชิญเลยนะครับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ได้นำมวลชนมานะครับตอนนี้เชิญอยู่บริเวณ ด้านต้นจามจุรีนะครับเพื่อจัดรูปขบวนนะครับเพื่อที่จะเข้าไป
กำลังขั้นตอนกำลังจัดแถว มาแปลอักษรให้
แทรกกับตัวหนังสือที่น้องๆนักเรียนนักศึกษากำลังจัดรูปขบวนในการแปลอักษรอยู่ในขณะนี้ครับ
พ่อหลวงครับ ที่ แต่ละจังหวัดจะทำนะครับมีนักศึกษามาพร้อม
ก็ขออนุญาตครับตอนนี้ ซึ่งเราจะไม่ได้กำหนดนะครับว่า ชุดดำจากอบทไหนเข้าอยู่ตรงจุดไหนนะครับเราจะจัดเมื่อท่านมาเรียงแถวกันแล้วเราจะจัดเข้าเป็นชุดๆเลย
มาร่วมกันอยู่ครับ
นะครับไม่ได้บอกว่าหลายท่านมาสอบถามว่าอบตนี้อำเภอนี้จะไปอยู่ตรงจุดไหนไม่ได้กำหนดนะครับ ขอให้ท่านมารวมกันอยู่บริเวณด้านต้นจามจุรีครับเดี๋ยวเราจะจัดมวลชนให้ในเรื่องของ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานทั้งฝ่ายพิธีการนะครับจะได้นำทุกท่านนะครับเข้าสู่จุดเองนะครับ สำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านณัฐทัศน์สุวรรณประทีปนะครับท่านได้ จัดกิจกรรมไปพร้อมกับทางส่วนกลางโดยตั้งแต่วันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จสวรรคตนะครับได้มีการจัดพิธีถวายความอาลัยสวรรคตครบ7วัน
อยากจัดแถวอยู่ครับ
หรือว่า
อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ศาลากลางครับผม
สัตมวานนะครับในวันที่ 19 ตุลาคม 2559 บริเวณโถงชั้นหนึ่ง ด้านล่างของศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังใหม่ครับ ได้จัดพิธีถวายความอาลัยครบ 15 วันหรือปัณณสมวานวันที่ 28 ตุลาคม 2559 โดยมีการแปลอักษร บริเวณหน้าเสาธงเป็นรูปเลข 9 นะครับและชื่อจังหวัดกาฬสินธุ์ พิธีทำบุญ บำเพ็ญพระราชกุศล พระบรมศพตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม ณ วัดกลางพระอารามหลวงและวัดประชานิยม จัดกิจกรรมใต้ร่มพระบารมีที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 พฤศจิกายน 2559 ที่อ่างเก็บน้ำเริงเปือยนะครับบ้านโพนคำม่วงสะพานเทพสุดาวงเวียนโปงลางและอ่างเก็บน้ำรำพยางที่อำเภอเขาวงครับ จัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีบริเวณเสาธงด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2559 นอกจากนั้นเชื่อว่า
ทั่ว อำเภอครับ ทุกตำบลของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ทุกอำเภอนะหรือว่าทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือทุกสถาบันการศึกษาก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
เยอะมากวันนี้ จะ5 โมงแล้วครับผม
ในทุกกิจกรรมเรียกได้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ของพวกเรานั้นไม่น้อยหน้า
ร่วม
จังหวัดอื่นภูมิภาคอื่นนะครับนี่คือพลังแห่งความจงรักภักดีของพระสงฆ์ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องขอบพระคุณพี่น้องประชาชน
รำลึก จุดเทียน อะไรครับ
ทุกท่านนะครับ
ราชการประชาชนทั่วไป
ครับซึ่งในตอนนี้ทาง มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะกำลังได้จัดรูปขบวนและมีการแปลอักษร คำว่าขอเป็นนะครับ จำนวนน้องๆนักศึกษาประมาณ 2,000 คนครับ
เดินเท้ามาจากมหาวิทยาลัยเลย ซึ่ง จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มาสู่บริเวณด้านหน้าศาลากลางสถานที่ในการประกอบพิธีการนั้นไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะสำเนียงครับนี่คือหัวจิตหัวใจอันบริสุทธิ์ของน้องๆนักศึกษานะครับพลังอันบริสุทธิ์นี่แหละจะเป็นต้นทุนที่สำคัญของทรัพยากรบุคคลของประเทศชาติของเราครับ
ซึ่งในการจัดมวลชนนะครับขออนุญาตนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเฉพาะมวลชนที่มาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะไม่ได้กำหนดว่า อบทใดอยู่ตรงจุดใดนะครับดังนั้นขอให้ทุกท่านมารวมกันอยู่บริเวณใต้ต้นจามจุรีนะครับบริเวณด้านหน้า พระบรมรูปทรงม้าครับอยู่ตรงจุดนั้นนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะได้จัดท่านเพื่อไปเข้าร่วมขบวนนะครับแทรก สีดำนะครับ ที่มีตัวว่างจากชุดสีขาวนั่นเองครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการแปลอักษรให้เห็นเด่นชัดขึ้นเมื่อจับภาพในมุมสูงครับ
โดยคอนเซ็ปต์หัวหน้าสำเนียงจะมีอยู่สอง
ครับ
สองจังหวัดโบนะครับก็เป็นการแปลอักษร
ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
คำว่าขอเป็นครับ
ยังทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ทยอยมาเขา แผ่ตัวอักษร ทางผิดเพียบ ร่วมด้วยครับผม
สำหรับการจัดกิจกรรมบำเพ็ญพระราชกุศลประจำจักรวาลนะครับทางจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำหนดเป็นการร่วมด้วยกันจากโรงเรียน
ครับ รวบ
กาฬสินธุ์วิทยาสรรค์
ยื น
หลังจากนั้นครับ
เขาแถวน้ำเพลินกันครับ
พิธีกรจะได้เรียนเชิญประธานในพิธี
รวมก่อน
ขึ้นยังโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชถวายความเคารพ จุดเครื่องทองน้อยถวายราชการะกราบที่แท่นกราบหนึ่งครั้งไม่แบมือ ประธานในพิธีประจำแท่นเกียรติยศ หลังจากนั้นประธานในพิธีกล่าวรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความไว้อาลัย
ทีมงานผมอยู่ทางไหนบ่ครับอบตผมอยู่ทางไหนบุบาทเลย
ประธานในพิธีรับโคมเทียนจากเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นพิธีกรจะแจ้งให้หัวหน้าส่วนราชการ และผู้ร่วมพิธีเฉพาะที่แปลอักษรที่กำหนดไว้จุดเทียนผู้ที่สวมเสื้อสีดำไม่ต้องจุดเทียนชูพระบรมฉายาลักษณ์ขึ้นเหนือศีรษะ หลังจากนั้นประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เมื่อเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับเอาเสร็จเอาเรียบร้อยนะครับจะแจ้งให้กลุ่มผู้จุดเทียน ที่เป็นตัวอักษรนะครับดับเทียนพร้อมกัน และให้ผู้สวมใส่ชุดสีดำจุดเทียนขึ้นพร้อมกัน สินหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็จะได้นำทุกท่าน
เรียนนั่ง
นำเทียนไปปักบริเวณรูปหัวใจที่อยู่บริเวณสนามทั้งสองด้านด้านข้างของ ธงชาติบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็นอันเสร็จกิจกรรมในค่ำคืนนี้
แต่ ปรากฏว่า สำหรับกระบะทรายที่จะให้พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับนำเทียนของท่านไปปักนั้น ดูจากจำนวนแล้วบางครั้งบางทีอาจจะไม่พอเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นนำเรียนอย่างนี้ผมก็จะทำเหมือนกัน เทียนที่ท่านมาจุดในค่ำคืนนี้คือเทียนอันศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมล้นด้วยพระบารมีพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถเก็บไปบูชาได้พร้อมกับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับถ้าเผื่อว่าพื้นที่ในการปักเทียนที่กระบะทรายที่ทางจังหวัดได้จัดเตรียมไว้นั้นไม่เพียงพอนะครับมีพื้นที่ไม่เพียงพอเก็บไปบูชาเลยนะครับ เป็นพลังที่
จังหวัดกาฬสินธุ์เลยครับ
น่ารักจริงๆขออนุญาตยกตัวอย่างอีกสถาบันการศึกษาหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงในระดับภูมิภาคอีสานของเราคือวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ครับ ท่านผู้อำนวยการท่านฝากประชาสัมพันธ์ว่า ชื่นใจในพลังของ น้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ ที่แรกท่านบอกว่าขอโควต้ามาจำนวนเท่านั้นเท่านี้แต่ปรากฏว่ามาทั้งหมดวิทยาลัยเลยนะครับ น่าชื่นชมมากแล้วก็ขอให้น้องๆนั้นได้เก็บคุณงามความดีนี้ไว้เป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศชาติต่อไปครับ
ครับ ประมาณเป็นหมื่นคนพู้นเด้อครับผม
ครับขออนุญาตมวลชนนะครับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับตอนนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่จัด แถวให้กับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะมาแทรกตามตัวอักษรที่กำลัง จัดรูปขบวนอยู่ในขณะนี้นั้นขออนุญาตครับตอนนี้มวลชนกำลังเดินทางเข้ามาแล้วเราจะเห็นว่าบริเวณประตูทางด้านศาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะเป็นจุดที่มวลชน เดินทางเข้ามามากที่สุดนะครับดังนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับเมื่อเดินทางเข้ามาถึง
ครับที่ติดตามช่องคนอีสานนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะเข้าไป
จุด สนาม หน้าศาลกลางจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้แล้วนะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน
ร่วม ยืน แถวเข้าแถวนำ
ได้มารวมกันอยู่บริเวณใต้ต้นจามจุรีนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานจังหวัดนะครับได้
ทีมงานนะครับผมนำไทยอบต มาทุกอบตครับ ของ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมมื้อนี้
ไปนำท่านนะครับเพื่อมา
ตาม
จัดรูปขบวนเพื่อแทรกตามจุดตัวอักษรที่เป็นสีขาวครับ
อุตส่าห์มาถึงแล้วท่านผู้มีเกียรติครับอย่าทำให้ท่านต้องตกในหน้าประวัติศาสตร์ของจังหวัดของพวกเราเลย
แปะตัวอักษร
ซึ่งอุตส่าห์เดินทางมาไกลสถานที่ในการจอดรถนั้นก็หายากเหลือเกินมาถึงแล้ว ขอความร่วมมือท่านได้รับฟังสตาฟที่จะจัดทุกท่านเข้าสู่ จุดในการประกอบพิธีการนะครับแต่อาจจะเดียดแต่ค่ำคืนนี้คือค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทยของพวกเรา
เรา
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ท่านจะเห็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับได้เดินทางเข้ามาแต่งชุดของ
จากกาฬสินธุ์ด้วยคนสวยๆนะครับเด้อ
ชุดนักเรียนนักศึกษาในเสื้อสีขาวนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าติดกับทางเวทีตรงนี้นะครับจะเป็น คำว่าขอเป็น รับผิดชอบโดยน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับจำนวน 2,000 คนครับ หลังจากนั้นต่อจากคำว่าขอเป็นนะครับจะเป็นคำว่าค่ารองบาทนะครับจะมีคำว่าค่าอยู่ตรงกลางนะครับหลังจากนั้นรองบาทจะเป็นแถวต่อไปจะเป็นน้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์นะครับจากพาณิชย์กาฬสินธุ์ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอาชีวศึกษานะครับก็จะรับผิดชอบในเรื่องของค่ารองบาทครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับติดตามช่องคนอีสานมาพอดคนเมืองนะครับเด้อ
ท้ายสุดเลยของสนามนะครับที่อยู่บริเวณทางด้านทิศตะวันออกนะครับหรือว่า
มื้อนี้มา
พูดง่ายๆอยู่บริเวณ
แปลตัวอักษร
ทางเข้าจุดของทางศาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
พ่อหลวงนะครับผม ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ
ก็จะเป็นน้องๆจากโรงเรียนอนุกูลนารีและโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรนะครับ
ประชาชนข้าราชการพลเรือนนิสิตนักศึกษาครับมาร่วมใจกันมาครับผม
รับผิดชอบในการแปลอักษรเป็นรูปคำว่า กาฬสินธุ์ครับ ซึ่งในขณะนี้ครับในขณะที่พวกเรากำลังซักซ้อมกันอยู่ขณะนี้
เพื่อให้พ่อหลวงของเรา ครับผมให้อยู่ดีมีแรงครับผมสวัสดีครับ
ทางกล้องมุมสูงนะครับก็กำลังจับภาพทุกท่านไว้นะ